เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมนะคะเข้าไปชมในสวนค่ะซึ่งสวนที่นี่นะคะนี่คุณป้าบัว คุณป้าเป็นเจ้าของสวนที่นี่สวนที่นี่เนี่ยมีกี่ไร่นะคะคุณป้า300 ไร่ค่ะคุณผู้ชมและขอบอกว่าใน300 ไร่นี้นะคะมีผลไม้เกือบทุกนานาชนิดซึ่งไม่น่าเชื่อว่าผลไม้ที่มาปลูกที่เนี่ยคุณป้าบอกว่า มาปลูกที่ทองผาภูมิเนี่ยนะอร่อยกว่าต้นฉบับอีกโอ้โห แล้วทำไมคุณป้าถึงได้แบบว่ามีไอเดียในการที่แบบอยากจะเอาแบบว่าผลไม้ทุกๆอย่างมาปลูก
เพราะว่าถึงเวลาหน้ามันก็นึกว่ามันได้สับเปลี่ยนอยู่เรื่อยมันแบบมันหมุนเวียนเรื่อย
ไม่แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยถ้าทุเรียนก็ทุเรียนทั้งสวนถ้าเงาะก็เงาะทั้งสวนใช่ไหมคะคุณป้า
ค่ะ ค่ะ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 
แต่เนี่ยคุณป้าแบบเป็นเหมือนเป็นเจ้าแรกที่แบบเอาทุกอย่างมารวมกันแล้ว
ค่ะ
ปลูกได้ผลผลิตดีด้วย
ค่ะได้ดิ
เห็นป้าบอกว่าบางทีนะที่เมืองจันทร์ยังมาซื้อทุเรียนที่นี่เลยถ้าเขาขายหมด300
ค่ะค่ะใน
ไร่เนี่ย
ค่ะ
ปลูกอะไรเยอะมากที่สุดคะ
ก็มันก็จะทั่วไปนะมะพร้าวก็มันเล่นแบบพักเล่นจีส้มโอเนี่ยมันจะแบบ
อ๋อ ราคาดีหน่อย
มันก็ได้ตลอด
อันนี้เนี่ยมันออกพร้อมๆกันหมดเลยไหมคะ
ไม่พร้อมแล้วค่ะ
อะไรจะออกก่อนเป็นอย่างแรกเลยคุณป้า
นี่แหละทีนี้มันก็จะมีหน้าฝนหน้านี้มันจะมีทุเรียน
อุ้ยเหรอมีทุเรียนด้วยเหรอ
เงาะจ้ะมีเงาะมีมังคุด
อ๋อ
ลองกองก็จะตามมาทีหลัง
ค่ะ
ค่ะ แต่ส้มโอนี่มีตลอดปีค่ะ
ส้มโอนี่
ค่ะ
กี่เดือนที่เขาให้ผลผลิตทีอะคะ
8 เดือน
8 เดือน โอ้โหคุณผู้ชมกว่าเราจะได้กินส้มโอลูกหนึ่งนะ8 เดือนเลยนะ โอ้โหคุณป้าคะ
ค่ะ
ส้มโอนี่เยอะนะคะ
ค่ะ
นี่คุณป้าบอกว่าตอนนี้ช่วงนี้อากาศร้อน
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ย เยอะกว่านี้
ค่ะค่ะ
เห็นบอกว่าบางกิ่งเนี่ยจริงๆมันจะออกมาอย่างกิ่งละ2 ลูกหรือว่ายังไงคะ
สองลูกสามลูก
อุ้ยอันนั้นอะอันนั้น4 ลูกเนี้ย
สี่ลูกเลย
ต้องตัดมาฮะ
ต้องตัดถ้าลูกมันสวยก็ไม่ต้องตัดค่ะ
แล้วที่ตัดเนี่ยตัดเพราะอะไรอะคะคุณป้า
เพราะมันจะ ทรงมันไม่สวยมันจะแย่งอาหารกับลูก
มันก็จะเบียดออกมาทรงไม่สวยแล้วเกี่ยวกับ
มันจะแก่
ทรงไม่สวยแล้วเนื้อข้างในมันก็จะไม่อร่อยด้วยปะคะอย่างนี้พันธุ์อะไรอะคะคุณป้า
ทองดีค่ะ
ทองดีอะคะ
ค่ะค่ะ
โหยสุดยอดเนาะ
ค่ะเนื้อสีชมพู
คุณป้าคะ นี่คือดงเงาะปะคะ หุย
ต้นเล็กต้นใหญ่
เดี๋ยวมันเป็นพันธุ์เงาะอะไรเงาะโรงเรียนเงาะ
เงาะโรงเรียนค่ะ
โรงเรียนมันต่างจากเงาะอย่างอื่นยังไงคะคุณป้า
ก็เงาะโรงเรียนนี่เราซื้อมาจากนู้นเอามาซื้อทางจันทร์มาใช่ไหมเรามาปลูกแล้วก็มาทีนี้มันจะเปลี่ยนว่ามันกรอบ
ค่ะ กรอบเหรอคะ
นะคะกรอบอร่อย
ปกติเนี่ยเงาะจะกินให้อร่อยต้องแบบว่ากรอบๆใช่ไหม
ค่ะกรอบแล้วก็ร่อนดี
ร่อนดีอันนี้มัน นานแค่ไหนเราถึงจะ กินได้คะคุณป้า
สิ้นเดือน
สิ้นเดือน
หน้าเดือนหน้านี่ได้
โหยเดือนหน้าเลยเหรอ แล้วเดือนนี้หนูจะกลับแล้วเนี่ยจะได้กินไหม
สองลูก
สองลูกแล้วคุณผู้ชมไปตามไปหาเงาะสองลูกกัน นี่โยเห็นเปล่าแดงอยู่ลูกเดียวเหมือนเกิดมาเพื่อให้ตุ๊กตากิน <laughs> ฮ่าฮ่าอยากกิน คุณลุงเด็ดให้กินหน่อยได้ไหมคะขอบคุณค่ะอันนี้ไม่ได้ฉีดยาใช่ไหมคะ ว่าบางนะสวนเขาฉีดยา
จะไม่ฉีดยาอะไรทั้งนั้นค่ะ
อย่างนี้คือกินได้แล้ว โอ้ เงาะโรงเรียนนะคะไม่ใช่เงาะแบบว่ามหาลัยนะคุณผู้ชมนี่เดี๋ยวแกะให้ดูเนื้อ นี่แห้งมากเลยเวลากินเขาบอกว่าเนื้อมันต้องไม่เกาะเม็ดมันต้องร่อนนะคะ ไม่เชื่อหรอกคุณป้าคุณลุงอาจจะหลอกเรา อืมอืม อืมอืม อืม <laughs> ร่อนมาก อร่อยอ่ะเสียดายไม่แดง นี่มันก็ไปฝากนะเนี่ย
ถ้าปีที่แล้วนี่เป็นที่สุกหมดละ
อืม กูแบบพกตังค์มาเต็มตัวมาคือไปฝากเต็มที่เลยเนี่ย
ปีนี้ช้าหน่อย
ไหนคะคุณลุง
เดี๋ยวบินลงมา
อ๋อเจออีกลูกนึงแล้วคุณผู้ชม กิ่งนี้ค่ะคุณลุงเย้ อ๋อคุณลุงพอแล้วหนูถึง อ้าวคุณผู้ชม อ้าว ไปทำลูกงอนเลยเขาตกเลยอะ นี่ใจหนูลูกแล้วโหยเป็นคนที่มีบุญมากนี่มันก็เริ่มแล้วนะคะ เริ่มแดงๆแล้วคุณป้าบอกว่าสิ้นเดือน
10 วันนี้
เหรอ สุดยอดอ่ะเป็นไงเงาะ เงาะเกือบฟาดหัว คุณป้าคะหนูเจอทุเรียนแล้ว หลังจากที่เราเดินตามหามานานนี่อันนี้ทุเรียนหมอนทองปะคะ กินได้เลยหรือเปล่าคุณป้า อ้าวดูยังไงว่ามันแก่ไม่แก่คะ ปิ่มมัน
มีข้อต่อ
เดี๋ยวนะหนูขอเข้าไปดูนิดนึงคุณป้า ว้า เดี๋ยวนะปิ่มคืออันนี้หนามมันเหรอคะ ข้อมันทำไมคะ
ข้อมันตึงๆบวม
ตึงๆบวมๆ
ๆตึงขึ้นมาแล้วมัน
อ๋อ หุยนี่กัดสอยแล้วยืนคุณผู้ชมมองเข้าไปข้างบนคุณผู้ชมคะแบบว่า ถ้าเรามองจากมุมนี้ขึ้นไปเห็นเนี่ย สามลูกใหญ่มากคือแบบเคยมีคนงานไหมคะคุณป้าแบบว่า ยืนในต้นทุเรียนแล้วทุเรียนหล่นมาโดน นะหนูเวลาจะเป็นคนแรกคุณผู้ชม <laughs> นะคะโหยแบบลูกใหญ่มากนึกว่ากินได้กะปีนเลยนะเนี่ยขอซื้อคุณป้าเลย คุณป้าหาเวลาที่ทานทุเรียนเยอะๆเนี่ยเขาบอกว่ากิน ร้อนแล้วต้องมี
มังคุด
ดับใช่ไหมเพราะอะไรคุณป้าพอทราบไหมคะ
ค่ะค่ะ ก็มังคุดมันเย็น
มันเย็นใช่ไหม ไปตามหาต้นมังคุดกันค่ะไป เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะ มังคุด เฮ้ยมันแบบว่า น่าเชื่อเลยว่ามังคุดสีม่วงๆตอนเวลามันยังไม่สุกมันเขียวชอุ่มขนาดนี้ โอ้โห แล้วมังคุดดิบนี่จริงๆกินได้ไหมคุณป้า
ก็ทางใต้เขากินกันนะที่นี้ไม่กิน
เขากินแล้วมัน
เขาแกะแล้วเขาว่ากินมันเขาบอก
แล้วคุณป้าเคยลองไหมคะ
ไม่เคย ยางมันเยอะเราไม่เคย
เขาบอกยางมันเยอะ โอ้โหจะไปดูต้นหลังป่ะ โอ้
นี่ค่ะ
อุ้ยทำไมเราชอบเจอของดี
แกะ
สุก
สอยให้
สอยสอย ตอนนี้นะคะกำลังชมสวนอยู่ไม่ได้ตีกอล์ฟนะคะคุณผู้ชม ฝนตกค่ะ ไหนอะคะลูกที่ลุงบอกว่าสุกอะ
ให้ลุงเขาไปเอาไม้สอย
คุณป้าเราจะรู้ได้ยังไงว่ามังคุดเนี่ยมันจะกินได้หรือว่ามันมีทริคในการเก็บไหมคะ
อ๋อมีค่ะถ้าเราอย่าไปเก็บสุกดำเกินเราถ้าเก็บขนาดนี้พอมันมีสายเลือดเนี่ยพอเราไว้พวกนี้ก็จะดำละ
มีสายเลือดคือยังไงอะคะคุณป้า
ค่ะเพราะว่ามันจะแดงๆ
อ๋อออกแดงๆอย่างนี้
ค่ะเราเก็บได้เลย
อ๋อก็เก็บได้เลยเหรอคะ
ค่ะ
สอยง่ายครับ
ไม้มัน
อ๋อไม่ได้ใช้เป็นแบบว่าตะกร้อคล้องๆอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
มันโดนนิดเดียวก็ร่วงฮะ
นี่คุณผู้ชม มังคุดจากต้นขอบอก สวยมากๆลูกเล็กเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าเนื้อมันจะไม่อร่อยใช่ไหมคะคุณป้า อร่อยเพราะว่าดินที่ทองผาภูมิเนี่ยปลูกอะไรก็อร่อยเดี๋ยวกินตอนนี้หนูขอกินยุงทองผาภูมิหมดได้ไหมคะ <laughs> ว่ามันอร่อยไหม ทำไมทองผาภูมิถึงปลูกอะไรก็อร่อยอ่ะคุณป้า
ก็เป็นที่ดินนะก็ดีนะป้าก็ดีใจว่าของเอามาทางนู้นมาปลูกนี้แล้วมันดีหมดเลย
หรอ ใช่ไหม
นะ
ป้าลองเอาพวกผลไม้แบบเมืองนอกมาปลูกบ้างสิ เราลองดู
มันจะยาก
มันจะยากเหรอหนูจะได้มากินที่สวนคุณป้า
มันจะยาก เพราะว่าเรา
ไม่ต้องไปกินเมืองนอกมันแพง
เมื่อก่อนเราต้องไปใต้ใช่ไหม
ค่ะ
ถ้ากินลิ้นจี่เราต้องไปเชียงใหม่ใช่ไหมแต่นี้เราไม่ต้องไปมาทองผาภูมิได้กินทุกอย่าง
นี่คุณผู้ชมคะ มาทองผาภูมิซึ่งบริเวณตรงนี้คือตำแหน่งห้วยเขย่ง
ค่ะค่ะ
คุณป้าคะไหนๆคุณป้าก็บอกแล้วนะคะว่าผลไม้ที่ทองผาภูมิเนี่ยอร่อยทุกอย่าง
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านเนี่ยอยากจะมาที่สวนคุณป้าต้องแบบมายังไงไร่คุณป้าชื่ออะไรคะ
ไร่บัวบุญค่ะ
ค่ะ
ถ้ามาไปทองผาภูมิ
ค่ะ
ตำบลห้วยกระเยงก็ถึงแล้วค่ะ
ตำบลห้วยเขย่งถามดู
ที่นี่มันที่ตำบลห้วยกระเยง
ค่ะ นะคะมานะคะมีเบอร์โทรไหมคุณป้า
มีค่ะ
เบอร์อะไรคะบอกเลยค่ะ
034531099
ค่ะเผื่อคุณผู้ชมทางบ้านที่ชมอยู่อยากจะเหมาไปแบบว่างานแต่ง
ค่ะ ได้
ได้หมดเลยนะคุณป้าบอกว่ามาซื้อได้นะคุณป้าไม่ว่านะคะ
ได้ ได้ได้เชิญเลยค่ะ
คุณป้าใจดีมาให้กินฟรีเป็นเข่งๆอ่ะอยากกินละสิแต่ตอนนี้หนูขอกินยุงก่อนเลยไหมคุณป้า
ค่ะค่ะ
ยุงเขาหาภูมิเนี่ย
มาทองของภูมิเชิญมาทานผลไม้ที่ไร่นี้ได้เลยค่ะไร่บัวบุญนะคะ
มีครบทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ
มีครบทุกอย่างเลยเชิญคุณตุ๊กตาด้วยนะคะ
แน่นอนค่ะตุ๊กตาต้องมาอีกแน่นอนเลยไหมคะ ไปแล้วค่ะขอบคุณคุณป้าค่ะแต่คุณป้าพาหนูกลับหนูเดินไม่ถูกมันหลงสวนมันกว้างไป
Can't love another when my heart's somewhere far away.
พรุ่งนี้มีมาฝากกันอีก
มีอะไรครับ
จะพาไปพุหนองปิง
พุหนองปลิง
สงสัยไหมเป็นยังไง
สงสัย
แล้วก็ยังมีปูราชินีด้วยเป็นปูน้ำจืดที่สวยที่สุดเพราะว่ามันมีสีถึง3สี
อืม
ก็คือสีเหมือนธงชาติไทยค่ะ
สีแดงขาวน้ำเงิน
ถูกต้องคุณต๊อบเคยเห็นเมา
เคยเห็นในรูปแต่ไม่เคยเห็นภาพเคลื่อนไหวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะดูพร้อมกัน
ใช่ แล้วที่พุหนองปลิงเนี่ยมีกล้วยไม้สวยๆเต็มไปหมดเลย
อ่า
จะเป็นอย่างไรต้องติดตามวันพรุ่งนี้ตอนนี้ไปพักกันก่อนค่ะ
ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ